อะไร มันก็แหลม
ไม่
ไม่เอาดีกว่า ชอบปะ หนูโตแล้วอ่ะ หนูโตกว่าหนูหนูอีก นี่
อีกัวน่า
อีกัวน่า อีกัวน่ามันหาย
มันอยู่ตรงไหนไม่เห็น
อีกัวน่าก็ชอบอยู่ในน้ำสิ
ยังไง
มันซ่อนตัวหรือเปล่า
อีกัว ตัวอะไรอ่ะ ต้องเอาให้อาหาร มีไฟอะไรวะ อ้าวนี่ไงฮิปโป
ไม่เห็นเลย อยู่ในน้ำนะ โอ้ยไม่เห็นเลยเห็นแต่ปลา นู่นนู่นนู่นตัวใหญ่มาก
โอ้ ฮิปโปมาหาฉันสิ มีปลาด้วย
ดูเบลมันอ้าปากใส่ดูเบลมันจะกิน คือก็จะกินมันก็จะขึ้นไปเนาะ ผมมันหนาวเออ หมดความพยายามแล้วไปลูกไป
เห็นอยู่ ตัวนี้สีอย่างนี้
มาแล้ว เอ้ยเอ้ยจุ๊บ มันตัวเล็กนะ
มั่ว เพราะนั้นหนูกลัวมันกัดดูสิมันเขามันกัดเรา ไม่อยากกัด
เรามาตามหาอะไรนะ
เรามาตามหา จระเข้ไง
อยู่ไหนคะ
อยู่นี่
หมูจระเข้
น้องปีนครับน้องกันเนอร์พี่ต้นเมืองนนท์ น้องปีนเพศผู้ครับน้องกอไผ่เพศเมีย อันนี้พี่ น้ำหนักของน้องกอไผ่นะครับจะประมาณแปดสิบกิโลกรัมครับท่านผู้ชมครับ ดังนั้นพี่เลี้ยงต้องให้ก่อนที่ครับท่านผู้ชม ไปไหวไหม มาเลยกอไผ่ได้ไหมมาโดนนี่เลย หนึ่งสองสามไปกอไผ่อีกครั้งครับ แขนแล้วกระโดดนี่เลย แขนลง เดี๋ยวเราไปดูในการการทรงตัวกันหน่อยครับท่านผู้ชมครับให้น้อง ได้ดีไปแล้วโดดนี่เลย ได้ไหมไปแล้วก็โดด นี่ครับเรียบร้อย แสดงความว่าสัตว์ป่านะครับในโอกาสต่อไปนะครับ สำหรับรอบต่อไปนะครับ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับหรือว่าเที่ยงครึ่งนะครับซึ่งวันนี้เราแสดงสามรอบด้วยกันเลยนะครับอ่ารอบต่อไปก็เที่ยงครึ่งนะครับท่านใดที่พลาดในรอบนี้ก็เชิญได้รอบก่อนหน้านี้กระโดดได้เราต้องนอนผ่ากระโดดนะครับแต่อีกสักครู่เดียวครับเราจะปล่อยน้องให้นั้นออกแรงส่งแขน
ทีเลย โอ้ฟลามิงโก้แล้วเนี่ย สีเหมือนกันเลย
สีเหมือนกันเลยวะใส่ชุดเหมือนกันเลย หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามาเลยยิ้มหวานหันทำอย่างนี้
เอาหน้าใส่ดิ
มันไม่มาหาเลยแม่ถ่ายรูปให้ยิ้มหวาน โอเค นี่นี่นี่
หนึ่งสองสาม
ให้หนูมา
ให้หนูมั่ง
เอาหนูถือสิ
ใช่
ปล่อยเลยถ้าน้องงับแล้วปล่อยเลยลูก อ่ะ
น่ารักมาก
น่ารักมาก
หนูขอผักหนึ่ง
ก็ให้น้องเงิน
เอาไป
บอกกิน
ออกอีกอย่างเอาเอาไปขึ้นข้างบน
บ๊ายบาย
ดูป๊าป๊ามัวแต่ถ่ายม้าลายกันนี่ เอาดูแม่จะพาเอาให้ มันจะแลบลิ้นมาเอา ลิ้นมันยาวมาก เอาให้ เอาหนูจับเองก็ได้เมื่อกี้หนูก็ทำได้อะก็ทำแลบ
กดไลค์ให้หนูด้วยนะคะบุยบุย